สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ อ่ะ วันนี้ผมตระกูลลิทมิตรจะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเกรดใหม่ในโมเดลปี 2022 ของ Isuzu D-Max แน่นอนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Isuzu ซอแสงมงคลนะครับอยุธยานะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาขาครับบนถนน เอเชียนะครับ เดิมก่อนหน้านี้เราเคยพาไปดูเนี่ยจะเป็นสาขาโรจนะ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือ Cab 4ครับ ตัวเตี้ย 4 ประตู แต่เป็นเกียร์ออโต้ เดิมเนี่ยตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับ Isuzu เนี่ยเพิ่มลายมาเมื่อปี 2020 ก็คือปีที่แล้วนะครับ ในปี 2021 นะครับที่เตรียมจะขายในปี 2022 ด้วย ก็คือมีการเพิ่มเกรดที่เป็น Cab 4 เกียร์ออโต้ในรุ่นที่เรียกว่า LDA ฮะขยับขึ้นมาแล้วมีรุ่นนี้มาให้ใช้ เพราะว่าอย่างนี้ฮะออปชันมันจะมากกว่า ถ้าเดิมเนี่ยมันจะเป็น Cab 4 ในรุ่น S คือ Standard นะครับ มันไม่ได้มีระบบสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเท่าไหร่ ความหรูหราของหน้าตาก็จะน้อยลงไป พอเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้รถมันน่าใช้ขึ้นมา เราไล่กันมาเลยนะครับ ตั้งแต่ราคาก่อนเลยนะครับ ราคาเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 819,000 บาท ราคานี้ในเกรด LDA เนี่ยคุณจะไม่มีสีเทาลัมโบให้เลือกนะครับ หรือที่เรียกว่า OPEC Grey เนี่ยคุณจะไม่มี OPEC Grey เนี่ยมันจะต้องขยับขึ้นไป แต่ว่านี่ก็เป็นสีขาวธรรมดา ราคาเนี่ยก็จะถูกกว่าพวกสีขาวมุกนะหรือสีพวกสีเมทัลลิกอะไรพวกนั้น เกรด LDA เนี่ยข้อดีนะครับ คือคุณจะได้ไฟหน้า กระจังหน้า ตำแหน่งพวกไฟตัดหมอกการตกแต่งเหมือนกับรุ่นท็อปๆเลย แต่อาจจะไม่มีในเรื่องของเซ็นเซอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกอาจจะไม่ได้เป็น LED อันนี้มันจะเป็นตัดหมอกแบบมีหลอดไส้ เกรด LDA ในปี 2022 นะครับที่เป็น model year ใหม่เนี่ย ก็มีการตกแต่งนะครับงานโครเมียม ชิ้นนี้นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีพื้นสีเทา เป็นกระจังหน้าที่ดีไซน์ใหม่ละนะครับก็จะมีลวดลายพวกนี้ เป็นลายเคปล่าเข้ามานะครับ นี่คือกระจังหน้าใหม่ตกแต่งด้วยงานโครเมียมนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับสูงต่ำอยู่ในโคมเดียวกันมี Daytime Running Light ให้ก็จะหรูหราด้วย เดิมเนี่ยเกรด S เนี่ยนะครับมันจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนธรรมดา ไม่หรูหราไม่สวยงาม อันนี้จะสวยเลยนะครับเกรด S เดิมเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ประมาณ 700,000 ต้นๆ ประมาณ 720,000นะครับขยับราคาขึ้นมาตัวนี้ก็ประมาณสัก 90,000 ประมาณ 90,000 ถ้าเทียบจากตัวนั้น แต่ว่าได้ของเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก ภายนอกกระจังหน้าหรูหราขึ้น ไฟหน้าเต็มระบบขึ้น ล้อแม็กนะครับก็ เป็นล้อแม็กลายเดียวกับพวก X Series แต่ว่าก็จะเป็นสีเงินดูดีขึ้นเลยนะครับพอใส่ล้อแม็กลายนี้มาแต่ว่าขอบมันจะเป็น 16 นิ้ว นะบางคนจะไปลงแม็กลงยางให้มันดูแบบ ซิ่งๆหน่อยก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นต้องไปแต่งเครื่องไปทำอะไรมากมายแต่อยากให้รถมันดูดีก็ได้ขับเดิมๆก็โอเค เดิมๆก็ดูดีตัวถัง4ประตูสมส่วนอยู่อักษรนี่ Cab 4นะครับเขาก็ยังติดตั้งให้เป็นแบบ Duravit นะสำหรับยางนะครับ Bridgestone Duravit ตัวนี้แม็ก16 215 70หน้ายางก็215ก็กำลังพอเหมาะไม่กว้างเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถึงกับแคบขนาดนั้น นะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวแบบ LED ที่กระจกมองข้างได้มาละ ได้ไฟเลี้ยวที่ เป็น LED นะครับ นี่ แล้วก็แม้ว่าตัวถังเนี่ยจะเป็นตัวเตี้ยนะครับถามว่าตอบโจทย์ใครบ้างนะครับจริงๆแล้วในระดับราคาเกือบ 820,000 เนี่ยจะบอกว่าถูกเนี่ยไม่ถูกนะ แต่จะบอกว่าแพงก็ไม่เชิงครับมันเป็น รถที่มีกลุ่มลูกค้า คืออย่างนี้ครับบางคนเนี่ยเขามีปัจจัย อยากได้กระบะสักคันหนึ่งครับแต่ว่า เขามองว่ากระบะเนี่ยมันอเนกประสงค์ลุยน้ำได้บ้างถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเตี้ยแต่มันไม่ได้เตี้ยเหมือนพวก crossover นะหรือรถยนต์รถเก๋งเนี่ยยังไงก็สูงกว่าครับสูงกว่า crossover ที่ขายกันอยู่ในบ้านเรา นะครับที่เป็นรถยนต์นั่งทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นลุยน้ำเนี่ยถ้ามันไม่ท่วมหนักจริงๆเนี่ยขับ2ตัวเตี้ยเนี่ยของกระบะหลายๆค่ายเนี่ยไปได้หมดนะครับทีนี้พอเจ้าคันนี้เนี่ยมันมี4ประตู แน่นอนเลยครับนั่งหลังก็นั่งสบาย ตัวเตี้ย side body จะแคบกว่าตัวยกสูงหน่อยฉะนั้นข้อดีคือเดินทางเข้ามาในเมืองหาที่จอดก็จะง่ายกว่านะครับ แล้วพอเป็นเกียร์ออโต้อีกก็จะขับสบายขึ้นนะครับฉะนั้น พอเป็นโจทย์ว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับค่ายอื่นๆไม่ค่อยทำครับ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ แต่เจ้าตลาดก็ทำนะครับเจ้าตลาดก็แข่งขันในเรื่องของตัวเตี้ยเกียร์ออโต้กันอยู่นะครับพอ Isuzu มี LDA นะครับที่เพิ่มฟังก์ชันต่างๆเข้ามารถมันก็น่าใช้งานขึ้นนะครับเห็นไหม สมส่วนดูดี คือเกียร์ออโต้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเยอะนะครับคุณไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางรถก็จะดูแบบดูเท่ขึ้นหน่อยแล้วแต่คนชอบนะครับเครื่องยนต์ 1.9 ลิตร 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรข้อดีแม้ว่าเครื่องยนต์ Isuzu เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบแรงพุดปาสำหรับเดิมๆจากโรงงานแต่พอมาอยู่ในตัวถังที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยน้ำหนักมันเบาลงความกระฉับกระเฉงก็น่าจะมีมากกว่ารุ่นที่เป็นเกียร์อัตโนมัติในรุ่นยกสูงด้วยล้อยางที่เล็กลงมานะครับ กำลังเครื่องยนต์ก็น่าจะตอบสนองได้ดีขึ้นได้ดีกว่าตัวยกสูงนะครับมันไม่ต้องแบกตัวถังมากเท่านะครับ เนี่ย ขึ้นลงสะดวกขึ้นเลยมีคน สูงอายุนะครับต้องพาไปโรงพยาบาลทุกๆเดือนที่หมอนัดเนี่ยนะครับบางทีเนี่ย target เหล่านี้เนี่ยสำคัญนะครับคนไม่เกิดความจำเป็นเนี่ยก็จะไม่นึกถึงพอจังหวะที่ชีวิตมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานรถแบบนี้มันจะตอบโจทย์มากๆนะครับบางคนอยากได้ยกสูงเลยนะครับ แต่รู้แหละว่าเพิ่มอีกนิดเดียวได้ยกสูงแล้วเข้าใจครับแต่บางที สถานการณ์ชีวิตมันไม่เอื้อ นะครับก็มองตัวนี้ก็จบเหมือนกันนะครับนี่ นี่ฮะเราดูฮะสมส่วนไหม เอ้ยสมส่วนนะครับไฟเบรกดวงที่3ที่หัวเก๋งมีไล่ฝ้ามาให้เสร็จสับนะครับและเป็นตัวเตี้ยใช่ไหมครับ ก็ยังได้แหนบ3แผ่น เหมือนกับตัวยกสูงเลยสำหรับตัวถัง4ประตูในรุ่นนี้ LDA กล้องมองหลังมีให้ในเกรดนี้ก็ดีนะครับให้ในเกรดนี้แล้วก็มือจับมือเปิดฝาท้ายทำมาเป็นสีขาวเหมือนกับตัวรถนะครับ ไฟท้ายยังได้ LED นะเห็นไหม กันชนมีให้ แต่กันชนจะเป็นแบบแยกส่วนจะไม่เหมือนพวกตัวยกสูงที่เขาแบบมันจะเป็นชุดงานที่แบบประกบเป็นเนื้อเดียวกันกับแก้มข้างของกระบะนะครับ ไม่มีตัวผ่อนแรงให้แต่ว่าเฮ้ยตัวนี้เบา น้ำหนักเบานะ เฮ้ยอันนี้เบานะ ไม่หนักนะ ครับแต่ไม่ใช่แบบเบาหวิวอะไรขนาดนั้นแต่ว่า นะครับก็ยังขนของได้ด้วยนะครับอเนกประสงค์เลยนะครับ4ประตู 1.9 ลิตร ในรุ่น LDA เนี่ยนะครับแม้ว่าจะมีออปชันต่างๆในเรื่องของมีหน้าจอเข้ามาแล้วขนาด7นิ้วนะครับทัชสกรีนด้วย หน้าตาภายนอกอาจจะเหมือนกับรุ่น Z รุ่นอะไรพวกนี้แต่ว่าบางคนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วรุ่น Z เนี่ยมันเพิ่มเติมอะไรนะครับปกติมันก็จะอยู่ในรุ่นยกสูงใช่ไหมครับ Z เนี่ยมันจะได้เบาะหนังแล้วก็เบาะหนังของ model year 2022 เนี่ยมันเป็นเบาะหนัง Cool Max แล้วนะครับลดเรื่องของการสะสมของความร้อนนะครับแต่รุ่น LDA เนี่ยยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับแต่ผ้าสมัยใหม่เนี่ย เวลาแบบน้ำหก แบบพึกหกนะครับเอาผ้ามาเช็ดเนี่ยคือข้อดีคือมันจะยังไม่ทันได้ซึมครับถ้าเราไม่ได้ปล่อยจนนานจนเกินไปเป็นนมเป็นอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วมันเช็ดง่ายในเกรดนี้เนี่ยคุณได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับแต่ว่า side airbag ที่ตัว เบาะเนี่ย แอร์แบ็กเนี่ยคุณจะไม่ได้ม่านคุณจะไม่ได้ นะครับ ก็จะขาดหายไปในเรื่องนั้นพวงมาลัยคุณยังไม่ได้เป็นหุ้มหนังเป็นยูรีเทนแล้วก็ไม่มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติตัวนี้ไม่มีแต่ว่ามีระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับวางสายรับสายโทรศัพท์มือถือพวงมาลัยปรับได้ทั้งหมด4ทิศทางนะครับดึงเข้าดึงออกได้หมดแล้วก็สูงต่ำได้นะครับ ทำไมผมถึงไม่ค่อยเปรียบเทียบอะไรกับ แบรนด์อื่นเท่าไหร่เนื่องจากว่าจริงๆแล้วอะครับ4ประตูแล้วก็เกียร์อัตโนมัติอะจริงๆมันมีแค่รู้สึกว่า Toyota เนาะ Toyota มีแล้วก็ Isuzu มีเท่านั้นเองนะครับ ก็หลักๆก็จะ2เจ้านี้แหละ ที่มีค่ายอื่นเขาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบอะไรมากกว่านะครับ กำลังเครื่องยนต์เนี่ยโอเคยังไงก็สู้ Hilux Revo ไม่ได้อันนี้เราพูดถึงเดิมๆจากโรงงาน แต่ การเล่นรถนะครับมันแล้วแต่คนชอบบางคนเนี่ยอยากได้รถเอาไปทำเครื่องต่อแต่ก็อยากได้หน้าหล่อด้วยบางคนเขามองว่าหน้าตาก็ถูกจริตกับ D-Max มากกว่าบางคนบอกชอบ Revo มากกว่าแล้วแต่ไม่ว่ากัน นะครับ อ่ะทีนี้นะครับหน้าจอรองรับ Apple CarPlay นะ Android Auto นะครับถ้าเป็นรุ่น S เนี่ยที่เมื่อก่อนมันมีแค่รุ่น S สำหรับเกียร์ออโต้เนี่ยหน้าจอก็ไม่ได้นะครับระบบปรับอากาศไม่ได้เป็นออโต้นะครับมือหมุนแต่ว่าใช้งานง่ายมี USB มาให้1ตำแหน่งมี AUX ให้มี Power Outlet ให้1ตำแหน่งนะครับ นี่ช่องเก็บของพวกนี้นะครับแล้วก็ LDA เนี่ยนะครับตรงนี้มันยังเป็น พลาสติกเห็นไหมนะครับถ้าตัวท็อปเลยเนี่ยเขาจะเป็นพวกบุหนังมาให้นะครับมีกล่องเก็บแว่นให้มีไฟส่องสว่างให้นะครับแล้วก็มีกระจกให้อันนี้มีกระจกให้อย่างเดียวมีไฟหรือยัง ไฟยังไม่มีนะครับตัวนี้แล้วก็แผงข้างเนี่ยยังเป็น พลาสติกอยู่นะครับมีการบุผ้านุ่มๆมาตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังเป็น พลาสติกถ้าเป็นรุ่นท็อปๆหน่อยนะครับรุ่นที่เป็น Z ขึ้นไปนะครับที่เบาะได้เบาะหนังแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะ มีหนังมาให้ด้วยนะครับ กระจกออโต้นะครับ ขึ้นลงเลย นะ ถ้าเป็นพวกแบบหัวเดี่ยวเนี่ย ออโต้เฉพาะลงอย่างเดียว ขึ้นไม่ออโต้ให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ยังเป็นพลาสติกอยู่สำหรับในรุ่น LDA นะครับ เกรดบนๆเขาจะแบบมีการหุ้มหนังมาให้แต่รุ่นนี้นะครับนี่ฮะไฮไลท์คือเกียร์ออโต้นะครับ6 speed บวกลบได้แล้วก็มี Hill Descent Control มาให้ด้วยนะครับนี่ฮะผลักเข้ามานะ change เกียร์ได้อีก นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆครับรุ่นนี้ไม่มี Push Start นะครับ ไม่มี Push Start ก็จะเป็นกุญแจ นะ มีปุ่มอะไรบ้างอ่ะล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับปกติ เสียบไปปุ๊บหน้าปัดเรือนไมล์จะลดโทนความหรูหราลงนะครับมีหน้าจอดิจิตอลตรงกลางนะครับบอก ระยะทางนะครับรวมในการใช้งานนะ trip A trip B นะครับระยะทางน้ำมันภายในถังนะครับเมื่อเติมน้ำมันอยู่ในถังแล้วนะครับนาฬิกาเนาะแล้วก็ตำแหน่งเกียร์ตัวเลขบอกความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นดิจิตอลบอกได้บอกในเรื่องของปริมาณน้ำมันนี่นะฮะอุณหภูมินะครับไฟสถานะต่างๆที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายเป็นวัดรอบนะครับมี redline ประมาณสัก 4,600 รอบนะครับโดยประมาณส่วนทางด้านขวานั้นจะเป็นความเร็วนะครับนี่ ไฟหน้ายังไม่ได้เป็นออโต้นะ แล้วก็มีระบบ ปรับระดับ ไฟหน้าอยู่แล้ว เวลาที่บรรทุกนะครับหน้ามันแหงนไปอะไรพวกนี้นะครับ มีเปิดปิด traction control ให้นะครับ มี Auto Start Stop ให้นะ แล้วก็ไม่ลืมครับสำหรับ Isuzu นะครับ มีที่ วางแก้วนะครับ เลื่อนออกมาได้ตรงนี้นะฮะ พื้นที่นั่งของเบาะแถวที่2เนี่ยแหละครับ ก็จะขาดหายไปในเรื่องของระบบปรับอากาศ แต่ยังมี USB มาให้ 1 ตำแหน่งนะครับ แต่เบาะผ้าด้านหลังเนี่ยยังให้ที่เท้าแขนมาแล้วก็ช่องวางแก้ว 2 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ส่วน belt นะครับก็ปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ มีช่องวางขวดน้ำนะครับใส่ขวดน้ำขวดใหญ่ได้ 1 ขวดนะครับขนาดประมาณสัก 1.2 ลิตร ที่วางแขนเท้าแขนก็เหมือนกับรุ่นปกตินะครับการตกแต่งก็จะมีงานที่เป็นแบบ สีเทาเข้มกับสีเทาเงินตัดกันนะครับข้างเป็นพลาสติกพวกนี้มือจับนี่ มีขอยึดมาให้ไม่ได้เป็นแบบ ดึงลงมาได้นะครับมันจะเป็นแบบเหมือนยึดมาเลยนะครับก็จับอย่างนี้ เบาะผ้า ก็นุ่มนะ พนักพิงนะครับก็สามารถที่จะ พับลงมาได้แบบนี้แต่พับแยกไม่ได้นะคือพับทั้งแผง นะครับแล้วก็ตัวเบาะรองนั่งเนี่ยสามารถที่จะ ดึงแล้วก็ ยกขึ้นมาได้ นะครับจะมีช่องใส่ของอยู่ 40 60 ฝั่งนี้ก็ดึงยกขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับมี แต่ตัวนี้ก็จะขาดหายเรื่อง ลำโพงที่เพดานตัวนี้ยังไม่ได้ นะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเตี้ยนะครับเขาก็ให้แหนบ3แผ่นมาเพราะเขามองว่า4ประตูเนี่ยอาจจะ ต้องเน้นคนนั่ง แถว2ด้วยก็ถือว่าเป็นการพามาดูอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะครับสำหรับใน line up ของ D-Max Model Year ปี 2022 นะครับใครสนใจนะครับก็ลองเข้ามาดูที่โชว์รูม dealer นะครับซอแสงมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาโรจนะหรือว่า สาขาถนนเอเชียนะครับหรือจะลองเข้าไปติดต่อในเพจนะครับที่เป็นเซลล์ของทางซอแสงมงคลหลายๆคนนะครับลอง search ดูเนี่ยก็ขึ้นมาหลายท่านเหมือนกันหรือว่าถ้าตอนนี้หลายๆคนสนใจที่จะติดต่อคุณวัดอีซูตัวจริงนะครับเขาก็มีเพจของเขาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นเพจไปให้ด้วยนะครับจริงๆก็มีเซลล์หลายท่านนะครับแล้วก็ใครสนใจดูแคมเปญพูดคุยกับใครถูกคอก็ว่ากันไปนะครับอ่ะนี่แหละครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมตระกูลลิมิตนะฮะแล้วก็แมสออโต้คาร์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับรุ่นนี้อาจจะยังไม่มีโอกาสได้ขับนะครับถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้นำเสนอกันต่อไปแล้วกันครับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตาม แมสออโต้คาร์ด้วยนะครับในทุกช่องทางสวัสดีครับ